ตรงไหน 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 อืมอ่ะมาดูอีกอันแล้วกันเนี่ยผีโพยโพยทองทวยกุยกระโทกผู้ซึ่งเดินทางไปในฐานะของนายกรัฐมนตรีประเทศไทยโพยทองทวยกุยกระโทกคว้ารางวัลอ่านภาษาไทยยอดเยี่ยมกลับมาค่ะ
In solidarity
المدنيين الأبرياء
with the international community,
على الأرض.
we call on all parties to the conflict
ونحن بالتضامن مع المجتمع الدولي ندعو
to exercise utmost
جميع أطراف النزاع
restraint and immediately,
لممارسة أقصى درجات ضبط النفس
uh, immediately cease all acts of hostilities,
ووقف جميع الأعمال العدائية فورا من أجل حماية البنى التحتية المدنية، ونطلب منهم أيضا
protect civilians' infrastructures, and comply with, inter, with the international humanitarian law
الامتثال للقانون الإنساني الدولي
and the, and the Charter of the United Nations.
وشرعة الأمم المتحدة.
Excellencies,
أصحاب المعالي والفخامة والسعادة،
at present, the world we live in is increasingly complex,
حاليا العالم الذي نعيش فيه يشهد تعقيدات متزايدة وتحديات متزايدة تتطلب منا الحلول، بالإضافة إلى النزاعات الجيوسياسية المتفاقمة والتغير المناخي الذي
fraught with challenges. The demand for global solutions, geopolitical tensions and conflict are rising. Climate change threatening global food security, and technological advancements
يفاقم الأمن الغذائي، كما أن التطورات التكنولوجية المتسارعة تعيد رسم معالم حياتنا
are rapidly reshaping the way we live in and do business. As leaders,
والسبل التي نعتمدها في حياتنا وعملنا.
we need to lead the way forward.
ونحن بصفتنا قادة علينا أن نقود المسيرة.
Together, we hold the key to building solutions and fostering
نحن معا نملك مفتاح الحلول، ومفتاح الحل يكمن في تعزيز التعاون بين مختلف القطاعات، سواء.
collaborations across diverse sectors. Whether it be trade, innovation,
ควายควายควาย อันนี้รางวัล ผู้ทรงอิทธิพลหนึ่งร้อยลำดับยอดเยี่ยมของนิตยสารไทม์เนี่ยขอโทษเถอะ เอ่อ ผู้จัดนี่ก็ทอดลูกเต๋าหรือว่า ถามผีถ้วยแก้วอะ ผมถามเลยเหอะเอออันดับหนึ่งร้อยผู้ทรงอิทธิพลจริงๆเข้าไปดูนะกีบทั้งนั้น มีนี่มานี่ได้เก่งนะไม่ใช่กีบนะพุ่งตรงเพราะอเมริกันเนี่ยมันก็ดันแต่กีบผู้ทรงอิทธิพลนะอีอานนท์นำพาไปหาคุกเนี้ย คือมันก็ยุยงให้เด็กมันดูว่าเนี่ยต้องทำอย่างนี้ก็ดีมันอยู่ในคุกนี่หมด แต่มันก็เก่งมันฝ่าฟันโผกีบขึ้นมาได้ไปอยู่ในหนึ่งร้อยเนี่ยอ้อผมถามเนี่ยผู้จัดลำดับไอ้หนึ่งร้อยผู้ทรงอิทธิพลเนี่ยได้มาเป็นอีนางพังผ้าปีก่อนนู้นอย่างเงี้ยเออ เป็นอีนนวยเหนียวม่วงอ่ะอีนวยเหนียวม่วงอ่ะไปไหนอีนวยเหนียวม่วงรู้จักอีนวยเหนียวม่วงไหม เออหน่วยเหนียวม่วงอ่ะ อ่ะจัดลำดับการการโอนเหรอ อ๋อ คิว อาร์ code หน่อยค่ะนิตยสารไทม์ค่ะคุณพ่อขอ คิว อาร์ code นะคะ อืมเฮ้ยแต่มาพุ่งตรงนะในนั้นมีแต่โผกีบคือต้องโผที่เป็น ถูกใจ ไอ้โถไอ้ไอ้ไอ้โกเต็กอ่ะ ต้องถูกใจโกเต็กไงพวกกบฏประเทศชาติแล้วก็ไม่เอาพ่อเอาแม่ทำลายประเทศชาติตัวเองอ่ะจะอยู่ในโผนั้นอีนี่ขึ้นมาได้เนี่ยถือว่าเก่งก็ไม่แน่ใจที่บอกพลังพลัง คิว อาร์ code เหรอ แล้วมาจากพลัง คิว อาร์ code เหรอคะโอ้โห คิว อาร์ code โดดเด่นค่ะเอ๊ะหรือว่าหรือว่าเขาโหวตแบบเสียตังค์แบบนางงามอ่ะ <laughs> โหวตเสียตังค์แบบนางงามเดี๋ยวนี้ก็ต้องโหวตต้องเสียตังค์ไง เออเนี่ยงั้นเธอได้รางวัลในสาขาโพยทองทวยกรวยทองทานค่ะขับเคลื่อนประเทศชาติด้วยการอ่านโพยค่ะคือไม่เถียงหรอกมันต้องอ่านนะ speech เนี้ย แต่มันอยู่ที่การเตรียมตัวแล้ว speech ที่มีอยู่ในมือเนี่ยแน่นอนมันคือโครงที่ทำให้เราไม่หลุดในสาระที่มันต้องพูด keyword ที่มันต้องมีก็วงไว้สิคำนี้ไม่ได้เลยต้องมีเพราะว่ามันเป็นการยื่นข้อเสนอให้เขานะอย่างเราพูดเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ถ้าผมไปพูดเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าประเทศไทยยึดมั่นในสถานะที่ว่าจุดยืนของเราไม่มี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ There is no เอ็ม โอ ยู forty-four ไม่มีคำว่าทับซ้อนไม่มีคำว่าเจรจาเพราะเส้นแดนนั้นได้ถูกแบ่งตามหลักสากลไว้ เมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้วและเกาะกูดเส้นแดนทรัพยากรของไทยเป็นของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนถึงปัจจุบันหนึ่งร้อยห้าสิบปีมาแล้วหลังจากการทำสัญญาอันเป็นมาตรฐานสากลกับฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นไม่มีการเจรจาไม่มีคำว่าทับซ้อนไม่มีคำว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ พูดได้ไหม นี่ฉันไม่มีโพยเลยฉันพูดจาก จิตใจของความเป็นคนไทยของฉันนะ พูดได้ไหม